แต่ต้องบอกเลยครับว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามแก๊งนี้แก๊งอดีต VJ
แก๊งวีเจ
พี่วุ้นเส้นนะฮะ
ดังมา
แล้วก็อีกคนนึงเลยคือ
ก
VJ จ๋าโอ้โห
โอ้โหที่สุดใช่ไหมในบรรดาหนุ่มๆนี่เขาจะแบบว่ากรีดกรานมาก
ก็ไม่อยากจะออกตัวเยอะเพราะว่าเขาแต่งงานแล้วเตย
เออ <laughs> ก็ยังปลื้มได
<laughs> นะฮะ อดี้ต VJ ครับ VJ จ๋าของเราครับณัฐฐาวีรนุชนะฮะต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่แต่งงานกับสามีนักธุรกิจนะฮะคุณตุ๊ธนานันท์นะครับมาได้ปีกว่าๆแล้วแต่ต้องยอมรับครับว่าเธอคนนี้ดูแลตัวเองดีเช่นเดียวกันเพราะถึงแม้ว่าจะแต่งงานแล้วครับเธอก็ยังออกกำลังกายหนักดูสิครับ
โอ้โห
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ติดตามวิธีการออกกำลังกายของเธอผ่าน Instagram นะฮะแล้วดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่จะไปออกกำลังกายบ้างแล้วเธอเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ใช่ว่าจะต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เออ อ่า
ก็ดูแลตัวเองดีแบบนี้เพราะว่าหุ่นของเธอดูสิครับซิกแพค โอ้โหมันเป๊ะมัน
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มันลงตัวจริงๆอ่ะ
<laughs> ก็คือ หุ่นดีจริงๆคุณผู้ชมเตยเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะติดตามเธอแล้วก็เหมือนกับพี่คิวนี่แหละเหมือนกับว่าเขาก็
นี่ตากล้องไม่มองผมเลยนะตอนนี้
ไม่ใช่
ดูดิครับตากล้องไม่มองผมเลยนะครับตอนนี้
แน่แหละขนาดเตยเป็นผู้หญิงเองยังชอบมองเลยกล้ามเนื้อต่างๆคือนอกจากแบบว่าสวยแล้วก็ healthy ด้วยนะคะอย่างที่พี่คิวบอกเลยแล้วเสน่ห์ของเธอเนี่ยยังคงความสวยสะพรั่งเหมือนเดิมสวยเก่งชีวิตรักลงตัวแบบนี้ไม่ต้องลุ้นกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่มาลุ้นกันนั่นก็คือแอบเชียร์เมื่อไหร่จะมีทายาทมาเติมเต็มครอบครัวสักทีล่ะคะ
จ๋าก็ว่าดูตามจังหวะค่ะอย่างตอนนี้จ๋าว่าโดยสภาพแวดล้อมความรู้สึกของตัวเองยังรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโดยส่วนตัวจ๋าฝากไข่เอาไว้จ๋าก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นให้มันดูเป็นสภาพที่เรารู้สึกโอเคก็ว่ากันจ๋าไม่อยากกังวลหน้ากังวลหลังหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ
เราตั้งเป้าไหมว่าต้องอายุประมาณเท่าไหร่มัน
70แล้วกันค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นยังไม่ได้คิดแบบเป๊ะๆไม่กล้าบอกว่าแบบอุ้ยปีหน้าปีต่อไปคือไม่กล้าบอกค่ะเดี๋ยวกลายเป็นว่าบอกแล้วไม่ใช่ขึ้นมา
เขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
แล้วแต่คุณจ๋าเลยค่ะ
ก็ยังมีเวลาสวีทกันเหมือนเดิมไหมคะ
โอ้โห เอาเป็นว่าไม่เจอกันวันไหนดีกว่า
โอ้โหน่าอิจฉา
ไม่กดดันจริงๆเดี๋ยวนี้เขาก็มีนวัตกรรมเรื่องของวงการแพทย์ต่างๆทำให้สาวๆเนี่ยก็ไม่ต้องรีบมากเพราะอย่างพี่จ๋าก็คือมีการฝากไข่เอาไว้แล้วนะคะยังไงถ้าหากว่ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็มาบอกเราบ้างละกันเพราะว่าเราก็อยากจะเห็นแบบว่าตัวน้อยๆของพี่จ๋ากับแฟนว่าจะแบบน่ารักขนาดไหน
ครับ ฮะ ใช่ใช่ ต้องน่ารักแน่ๆครับแล้วต้องหุ่นดีแน่ๆเลยนะครับส่วนประเด็นที่หลายๆคนพุ่งเป้าไปว่าทำไมพี่จ๋าไม่ค่อยลงรูปคู่กับสามีเลยคุณตุ๊เนี่ยพี่จ๋าเองก็บอกว่าโอ้เจอกันทุกวันจะให้มาลงอะไร
<laughs> อืม อืม
Instagram อีกล่ะใน Instagram ก็ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัว
ค่ะ
รอเอาไว้เป็นวันพิเศษวันครบรอบวันต่างๆนานาแบบนี้ที่มันสำคัญค่อยลงโมเมนต์นั้นให้กับแฟนๆได้ติดตามแต่ระหว่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีรูปคู่สักเท่าไหร่นะครับ
อืม ใช่คือแบบว่าอาจจะมาไม่ถี่แต่มาทีก็คือแบบหวานแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นแล้วก็คืออิจฉามากเลยนะคะ
ใช่ใช่โอ้ ฮะ